ขณะที่ผู้สื่อข่าวมีการรายงานจากทำเนียบรัฐบาลนะคะว่าจากกรณีที่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรัฐมนตรีประจำสำนักนายกถึง 3 คนประกอบด้วยนายจักรพงษ์แสงมณีนายพิชิตชื่นบานนางสาวจิราพรสินธุไพรนั้น นายกรัฐมนตรีจะต้องแบ่งงานให้ทั้ง 3 รับผิดชอบตามความเหมาะสม เบื้องต้นจะมอบงานให้นายจักรพงษ์ดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านงบประมาณอาจให้กำกับการบริหารสั่งและปฏิบัติราชการสำนักงบประมาณและสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ส่วนนายพิชิตที่มีความถนัดด้านกฎหมายคาดว่าจะได้รับมอบหมายให้กำกับการบริหารสั่งและปฏิบัติราชการสำนักงานกฤษฎีกาและสำนักงานข้าราชการพลเรือน ขณะที่นางสาวจิราพรที่เป็นสสรุ่นใหม่มีภาพลักษณ์ที่ดีในการสื่อสารกับผู้สนับสนุนของพรรคก็คาดว่าจะได้รับมอบหมายให้กำกับการบริหารสั่งและปฏิบัติราชการในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์และบริษัทอสมทจำกัดมหาชนหรือว่าช่อง 9